วันนี้พ่อพาโบกี้มาเที่ยวที่เลยนะ ที่นครนายกครับ มานอนพักที่รีสอร์ทกันคืนนึงแล้วก็เนี่ยตอนเช้าละโบกี้มาเล่นชิงช้า เมื่อวานก็เล่นน้ำไปนิดนึง แต่ว่าน้ำมันไหลแรง
แล้วทำไมตอนนั้นขึ้นเร็วจัง
เพราะว่าฝนมันตกครับ
น้ำเย็นเย็น ไม่แก้ว
น้ำเย็นเย็น
โอเคค่ะ มาถ่ายรูปคู่กันกับแม่หน่อย
เอามาเล่นชิงช้ากับแม่แล้วมา
มานั่งชิงช้ากับแม่ก่อนจะถ่ายรูปหน่อยวันเช้านี้
โบกี้ไม่ยอมมานั่งครับ
เสียใจด้วยเนี่ย
มาปีนล้อรถยนต์แล้วครับ
เดี๋ยวต้องถ่ายคนเดียวมั่ง
แม่คะมาดูนี่ค่ะ
อืม
ได้มานะ มาค่ะพี่คนละตัวเห็นนะ ป้ามาเร็ว โอ้ยหอนของคน
อืม
ทำยังไงก็ถึงจะสวย
คุณโบกี้ครับ
เหมือนหนูเล่นม้า
ม้าอะไรคะ
เด้ง มาเด้ง
ม้าเด้ง
มาเด้งเลย เดี๋ยวเพื่อนๆคะเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการขึ้น
<laughs> สอนวิธีอ๋อการขึ้นใช่ไหมคะ
<coughs> เวลาขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
เราต้องเหยียบตรงนี้นะคะ
เพื่อลูกร้อนเราก็ทน
อืม
แล้วก็มี
ดีๆลูก
อืม <laughs> อ่า
เหยียบเลย จับด้วยจับนี้ด้วยจับนี้ด้วย
เออ <laughs> เออ
ขึ้นไหม
อืม
ไม่ขึ้น
<laughs>
แต่ว่าถ่ายคลิป
จริงๆหนูขึ้นเองก็ได้
อีกรอบอีกรอบ โบกี้จะโชว์การขึ้น
ให้ด้วยหน่อยด้วยหน่อยด้วยหน่อยถ่ายรูปกันหลังกันพวกพี่ก็มายืนตรงนี้ลูกตรงนี้ค่ะลูกเดียว
<laughs>
นิดเดียวอ่ะโอ้ย
โอ้งั้นป้าขโมยซีนกันนะ เอาให้เห็นยางด้วยนะ
อืม
2 3
หน้าสวยไหมเนี่ย
มันอยู่ที่กล้องนะ
มันอยู่ที่กล้อง
ไม่อยู่ที่คนเนี่ย
อ่ะป้าไม่แย่งละ
<laughs> โบกี้จะโชว์วิธีการขึ้นห่วงยางครับโอ้เหยียบขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้ขึ้นมานั่งคล่อมนะครับ หันหน้ามาสิจ้าโบกี้ ผู้ชมจะได้เห็นหน้าไงจ้า
ขอภาพนิ่งไว้นะคะ
เรียบร้อย อ่ะ1 2 3
ห่วงยางเลยไม่อยู่นิ่งเลย
โชว์วิธีการลงสิโชว์วิธีการลงนะ
ก็ต้องเหยียบ
ต้องเหยียบตรงไหนก่อน อ๋อลงได้แล้วครับ
โอเคค่ะ อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละพี่เอ๊
ดูน้ำครับ
โอเคแม่ถ่ายรูปกับหนูหน่อยนะแล้ว
พี่เลียว
ดูน้ำครับดูพี่เลียว
พี่เลียว
ไป
นี่หันหน้าเลย
เดินลงไปฮะ
<coughs> ลุงไปทำอะไรอ่ะ
รอดูพี่เลียวเล่นน้ำครับโบกี้เดินลงไปดูแล้วครับ
เดินลงไปแตะน้ำได้ไหม
ได้ครับ
ขอขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะน้องเรียว
ได้ครับ
อาโบกี้แอคหน่อยสิ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ทำท่า สวยอะเอาไหมเอาไหม
นี่เป็นน้ำที่เรามาเล่นครับ
ไม่เล่นกันลง
โบกี้สายไหมปะ เขาเรียกอะไรพี่สายไหมเนาะ
ใส่ไหมนั่นแหละ
เอาไหม
ใส่ไหมเอาไหม
สายไหม สายไหม นี่ค่ะ เอาสีอะไรคะ
ชมพู
ชมพูเหรอ น้องเรียวเอาไหมลูก สีอะไร
สีฟ้า ผสมกันกลายเป็นสีที่ไม่ชอบ
สีอะไร
สีม่วง
อ้อเหรอ
น้องชอบสีม่วง ไม่ต้อง สั่งแล้ว
โบกี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พอแล้วถ่ายนะแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ
ท่านผู้ชมครับ ถ้ารายการนี้ดีนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ให้โบกี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมลิงก์ตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ